มาลองใช้คำสั่ง Chroma Key กันค่ะ ไปที่โปรเจกต์ใหม่ของ Cepcut นะคะ จากนั้นไปเลือกพื้นหลังที่เราต้องการเลยค่ะ ได้พื้นหลังแล้วนะคะ ไปตั้งค่ารูปแบบเลยค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ แพนทำลง TikTok แพนจะใช้ 9:16 แล้วก็ยืดพื้นหลังให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นไปเลือกวิดีโอที่เราเตรียมไว้ค่ะ โดยไปที่ภาพซ้อนก่อนนะคะ จากนั้นไปเพิ่ม Overlay ค่ะ ไปเลือกวิดีโอที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ Chroma Key ส่วนใหญ่จะแนะนำเป็นพื้นหลังสีเขียวนะคะ แพนก็เตรียมพื้นหลังสีเขียวไว้แล้ว ยืดปรับขยายตัวการ์ตูนของเราให้เรียบร้อยค่ะ ปรับขนาดให้เรียบร้อยนะคะ ให้ตรงกัน จากนั้นให้กดปุ่มนี้นะคะ เพื่อเลื่อนหาแท็บเมนู ไปที่ Chroma Key ค่ะ หลังจากที่เราติ๊กวิดีโอไปที่ Chroma Key นะคะ ติ๊กวิดีโอให้ขึ้นแบบนี้นะ กรอบสีขาวแล้วไปที่ Chroma Key ค่ะ จากนั้นให้เลื่อนวงกลมนี้นะคะ ไปที่สีเขียว แล้วไปที่ความเข้ม จากนั้นก็ไปเพิ่มความเข้มค่ะ โอเค เราสีเขียวก็ออกไปแล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้เนียนเราก็ปรับได้เลย ปรับความเข้มได้อีกนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองดูนะคะ สีเขียวก็หายออกไปหมดเลย นี่คือคำสั่งของ Chroma Key ค่ะ ใช้ลบพื้นหลังสีเขียว ลองไปทำกันดูนะคะ Cepcut ง่ายมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปเพิ่มเพลง ไปที่ระบบเสียง แล้วก็ไปเลือกเพลงที่เราต้องการได้เลยค่ะ เรียบร้อย แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยนะ